เสนอรายการ Women's Voice คนไหนหัวใจเลือก
พี่หนุ่มไปทำอะไรตรงนั้นคะ
นี่ นี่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 คันนี้นี่มีความหมายนะดูดีๆดูดีๆเห็นไหม
ไหนดูซิ สบายจุงเบยอ๋อ
อ่า
คันนี้ใช่ไหมที่ร่วมโครงการของยาดม Peppermint Field
ถูกต้องถูกต้องแต่นู่นดูคันนู้นดูคันนู้น
ค่ะ สวย
อ่า
ขี่
สวย
ขึ้นฟรี
สวยขึ้นฟรีอ่า
หุ่นดีครึ่งราคา
หุ่นดีครึ่งราคา
อื
เอาไหม
ม
ใครใครคิดว่าสวยบ้างอ่ะจะได้ขึ้นฟรีเลย
ไม่แต่สุดอันนี้คือ Better Mood Bike
ถูกต้องถูกต้องนะฮะเพราะอย่างนั้นก็บอกนิดนึงแล้วกันยาดม
ใช่ไหมคะอืม
Peppermint Field นะฮะมีโครงการดีๆนะครับชวนคุณมาเปลี่ยนอารมณ์ให้สดใสนะฮะด้วยการสร้างนี่นะครับ Better Mood Bike นะฮะแบบจักรยานคันนี้เลยนะฮะลองเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 นะฮะ bike for better mood dot com
ถูกต้องแล้วค่ะอยากลองออกแบบจักรยานของตัวเองบ้างให้เป็นจักรยานอารมณ์ดีแบบนี้บ้างก็สามารถดีไซน์ได้นะคะ
อืม ฮะ ครับ
สำหรับดีไซน์ไหนนะคะที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดนะคะก็จะได้
ฮะ
จักรยานไปขี่ให้สบายอารมณ์ฟรีๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับหมดเขตสามสิบเมษายนนี้
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะเอาละฮะผมเอาจักรยานไปเก็บก่อน
ยินดีค่ะ
นะครับโอเคฮะ